ณดินแดนโมบ้าแห่งหนึ่ง เอ้ยมองหน้าอย่างไม่เรื่องหรือไงฮะ นี่นะมันแสงอะไรนะ มาต้องเท่ก่อนปีนกำแพงโชว์ไปหนึ่งทีเออข้ามีนามว่าอาริเทพเจ้ามังกรเชยไม่ต้องถามว่ากูเป็นใครกูไม่ใช่โจรแล้วกัน
Must be forged.
อ้าวเพื่อนเรากูก่อนเฮีย วิ่งกันเข้าไปพวกไก่เอ้ย เฮ้ยมึงวิ่งเร็วๆไม่ได้หรือไงกูวิ่งไม่ได้เว้ยเฮียกูช้า
Ultimate prize.
และนั่นคือก้อนหินหากโลกนี้แตกสลายก้อนหินจะแตกสลายไปด้วย โอ้โหไอ้เฮียตกเป็นตัวประกอบนะไอ้สัตว์เอ้ย เจ้ามาจากสองดาวกูเป็นไงอะไรควายมันกินเนี่ย แต่กูถอดวิญญาณได้ไอ้โง่เฮ้ยช่าเฮ้ยโอ้ยไอ้เหี้ยมึงตัววิญญาณได้เหรอเอ้ยสัตว์เอ้ย เก่งกว่าผีก็กูนี่แหละเอ้ยอะไรวะ อีพ่อมึงดิโดนบัตไฟกูต่อยไปงานไอ้ควายเป่าโชว์ไปหนึ่งทีเฮ้ยไอ้สัตว์ใจเย็นเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นก่อนเฮ้ยไอ้สัตว์โอ้ย โอ้ยเหี้ยหน้ากูตายซะไอ้ควายเฮ้ยอะไรวะ กูมาช่วยอะไรโง่ โอ้ยไอ้เหี้ยฝุ่นเข้าตากูโอ้ยไอ้เหี้ยกูโดนเลยไอ้ควายเอ้ย มึงคิดว่ามึงซ่ามากเหรอฮะเฮ้ยไอ้เหี้ยโอ้ยอะไรวะเนี่ย แน่เก๋าไอ้เหี้ยกูมีปืนแน่สัตว์ โอ้นักมึงก็เข้ามาเฮ้ยเข้ามาเลย กูเข้าไปหามึงเองไอ้เหี้ยกระถาเราทำไมรับหน่อยเฮ้ยเหี้ยแล้วเนี่ยเฮ้ยเฮ้ย ตายแน่สัตว์ฝุ่นเข้าตากูไอ้เหี้ยนี่ไง มึงไม่ตายไอ้ควายเอ้ยมึงอะไรอีกนะฮะเอาไปกินมาจอนไอ้ควายจ้ะ เฮ้ยเหี้ยวะนะเดี๋ยวฝุ่นเข้าตากูอีกครับอะไรวะเนี่ย เฮ้ยจ้า เฮ้ยเหี้ยวะเนี่ยเฮ้ย กูคือแบ็คแมนไอ้ควาย โลเซซัสดูและกดติดตามให้กูด้วยเวน